อ๋อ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 
ว่าเป็นมวยซ้ายเนี่ยคือเป็นเป็น นำร่องแล้วเพราะมวยซ้ายมันจะต่อยยากกว่ามวยขวา พี่ยินดีชอบมวยซ้ายเป็นพิเศษสังเกตได้ว่า
อ๋อ อ๋อ
ในยุคของพี่กรณ์พงศักดิ์เล็กใช่ไหมครับในยุคของหลายๆคนเนี่ยเราพยายามทำมวยซ้ายขึ้นมา
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่ามันต่อยยาก
พี่อั๋นแกเคยต่อยสากลไหมโล่เงินไม่เคยเคยซ้อมสากลไหม
ไม่ไม่เคย ไม่ไม่เคย
อ่ะถ้าดูจากมวยไทยแล้วดูว่าโล่เงินเนี่ยถ้าเอามาทำต้องปรับอะไรบ้างสเต็ปเท้าก่อนเลย
ก็ก็อย่างแรกก็คือ footwork ก่อนเลยครับ footwork แล้วก็การออกหมัด
อ่าอ่า หมัดนี่ถือว่าคมหรือยังหรือว่ายังต้องอีก
จริงๆเขาตอนที่ผ่านมาเท่าที่เห็นเนี่ยคือเขาเน้นตีนซ้ายเป็นหลัก แต่ก็มีหมัดแจมอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติพอเปลี่ยนเป็นหมัดแล้วเนี่ย
อ่า อ่า
ผมก็เชื่อว่าก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวนิดนึง
ต้องคมขึ้นแล้วออกเป็นชุดมากขึ้น
ใช่ใช่ครับใช่ครับเพราะก็ผมว่าถ้าเกิดสมมติว่ามาเข้าค่ายเก็บตัวกับพี่หนึ่งดูพี่หนึ่งดูหน่อยผมว่าก็จะมีอนาคตที่ดีในอนาคตได้
เอาแล้วจะสมมติแบบนี้คือชกได้ทั้งไทยและก็สากลในสายเพชรยินดี
จริงๆผมว่ามันจะเป็น
หรือว่าต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง
ผมว่าจริงๆที่ผ่านมาเราก็สามารถทำได้ทั้งสองอย่าง
อ่าฮะ
หลายๆคนที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีรายการสากลก็มาต่อยมวยไทย
อืม
ไม่มีรายการมวยไทยก็มาต่อยสากลอะไรเงี้ยครับมันก็จะเป็นอีกช่องทางที่จะมีโอกาสชกได้ต่อเนื่องมากขึ้น
อืม อืมโอเคก็ ทั้งอุปสงค์และอุปทานทั้งทั้งทั้งฝั่งนักมวยก็ต้องการแล้วก็ทั้งฝั่งเสี่ยโบ๊ทเองก็โอเคถ้าจะ
ยินดีครับยินดียินดีเพราะว่าเราก็พยายามตรงนี้ผมผมว่าวงการมวยสากลเนี่ยเราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรอีกเยอะเพื่อที่จะดึงให้คนกลับมาดูมวยสากลให้มากขึ้นในปัจจุบันเพราะว่าเพราะว่าผมว่าที่ผ่านมาเราอยู่ในช่วงเวลาตกต่ำมากมวยสากลนะครับแล้วก็คนดูมวยสากลหลังๆเนี่ยพอเจอมวยสากลก็เปลี่ยนช่องหนีแล้ว
ไปในเส้นนั้น อ่าฮะ อ๋อ อ๋อ
อันนี้คือความเป็นจริงนี่ความเป็นจริง
สมมติ สมมติพูดแบบนี้นี่แสดงว่ามีความคิดที่จะลงมือทำมวยสากลด้วยใช่ไหมครับตอนนี้
ผมอยากรวมทุกๆคนในวงการมวยสากลในบ้านเราอะมารวมกันแล้วทำเข็มขัดแชมป์ในประเทศของเราเอง ซึ่งผมว่ามันจะเป็นดีมีลีกในประเทศที่เราไม่จำเป็นต้องไปจ้างนักมวยแพงๆต่างชาติมานะครับ
เพราะว่าเราก็มีคนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพมีมีความสามารถเห็นเมื่อวานมีแรปชื่อเสี่ยแบงค์เข้ามา
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยพอเรามีลีกในที่แข็งแรงเนี่ยคนดูผมเชื่อว่าคนดูอยากดูมวยไทยต่อยกับไทยมากกว่าที่จะไปต่อยไทยกับฝรั่งด้วยซ้ำไป นะครับมันเป็นคู่ที่มีกระแสได้ก็เหมือนมวยไทยอะครับ
อืม
feel อย่างนั้นแหละครับ
อืม
ประมาณนั้นเลย
แล้วใครที่ใครที่โดดเด่นจริงๆก็สามารถต่อยอดไปแชมป์โลกได้
ใช่เราก็เราก็ผลักดันกันเรียกว่าเป็นระบบทั้งระบบที่เราจะช่วยกันผลักดันกันไปไม่ว่าต่างไม่ใช่ต่างคนต่างทำนะคุณบอย
ปูพื้นฐานให้แข็งแกร่ง
นั่นคือสิ่งที่อยากทำนะครับนั่นคือสิ่งที่อยากทำ
คิดไว้ครับว่าจะเริ่มเมื่อไหร่
คุยกับแบงค์เอ่อไปแล้วครับแบงค์เอ่อ พิสิทธิ์วุฒินันท์นะครับก็คุยไปแล้วก็เขาก็เห็นด้วยกับผมว่าว่าเออพี่ผมว่าไอเดียนี้ดีแล้วก็น่าจะทำแล้วก็ถ้าเกิดเรารวมกันได้ตอนนี้เหลือแค่สามโปรโมชั่นเองเหลือเฮียเอียงเหลือแบงค์เสี่ยฮุยแล้วก็เหลือพี่ดี ครับตรงนี้เราต้องเกาะกลุ่มกันไว้แล้วก็พยายามผลักดันให้ได้
โอเคครับ